สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับเทียบชน5สูตรก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขในวันที่16ธันวาคมนี้ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับซึ่งสูตรคำนวณนี้มันก็มีเป็นร้อยๆสูตรนะครับสูตรที่ผมเลือกมาก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับจะใช้หลัก10บนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลัก10หน้าครั้งที่1 3ครั้งบวก10หน้าครั้งที่2 3ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2หลัก10บนบวกกัน2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง4ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหน่วยท้ายบวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก2คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรที่3หลัก10บนบวกหลักหน่วยบน3ครั้งบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ บวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก8คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรที่4หลัก10บนบวกกัน2ครั้ง บวกหลัก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก4คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียว สูตรที่5สูตรสุดท้ายหลัก10บนบวกหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก7คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับ อาจจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก336นะครับที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปนะครับ งวดแรกเนี่ยนะครับสูตรคำนวณได้3 6 6 6 6นะครับและผลรางวัลออก336ก็มาครบ ทั้ง3หลักนะครับแต่มันจะมีตัวเลขเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับเพราะหลักร้อยกับหลัก10มันได้เลขเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เข้า ทั้ง5สูตรนะงวดถัดมาเนี่ยคำนวณได้0 0 4 4 1นะครับผลรางวัลออก0 4 1เนี่ยก็มาครบเลยนะครับ0หลักร้อย10 4ในหลัก10 1หลักหน่วยนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าเข้าเรียงเลยนะครับ110หน่วย งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้8 8 8 7 7นะครับ ออก8 6 7ขาดแค่เลข6เลขเดียวนะครับมีแค่8กับ7นะครับ แต่ก็เข้าทั้ง5สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้0 6 6 0 6นะครับออก606งวดนี้มาครบนะครับ มีตัวเลขแค่6กับ0เท่านั้นนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้6 2 6 2 2นะครับ ออก662นะครับ ก็เข้าทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เลข6มันเหมือนกันในหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้6 6 5 6 6นะครับ ออก665นะครับ งวดนี้ก็เข้า ทั้ง5สูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้2 6 9 6 2นะครับแล้วออก962งวดนี้ก็เข้า ทั้ง3หลักเลยนะครับทั้ง9ทั้ง6ทั้ง2มีครบใน5สูตรงวดถัดมาคำนวณได้40404นะครับออก044งวดนี้ ก็เข้าทั้ง5สูตรนะครับมีแค่เลข0กับเลข4เท่านั้นเพราะ10หน่วยมันเบิ้ลนะครับ10หน่วยมันเบิ้ลได้เลข4นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้2 2 1 1 2นะครับออก2 2 1ก็เข้าทั้ง5สูตรอีกนะครับ แต่หลักร้อยหลัก10ได้เลข2ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้4 8 4 4 3นะครับ ก็จะมีตัวเลขแค่483เท่านั้นนะครับผลรางวัลออก843งวดล่าสุดนี้ก็ มาครบ ทั้ง3หลักทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เข้าทั้ง5สูตร คือใน5ตัวนี้นะครับ มันมีทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครบนะครับ คราวนี้มาดูตัวเลขในงวด วันที่16ธันวาคมนะครับตัวเลขนะทั้ง5สูตรผมคำนวณเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ มาดู สูตรที่1เนี่ยได้เลข1นะครับมาดูว่า คำนวณยังไงถึงได้เลข1นะครับ ก็เอาหลัก10บวกกันเนี่ย2ครั้งนะครับ4บวก4ได้8นะครับแล้ว หลัก10หน้าครั้งที่1บวกกัน3ครั้ง2 3 6บวก10หน้าครั้งที่2 3ครั้ง3 5 15บวก10ท้ายครั้งที่1เลข9หน่วยท้ายที่1เลข8ร้อยท้ายครั้งที่2เลข6หน่วยท้ายครั้งที่2เลข4เลขบวก5คงที่นะครับ8 6 14 14บวก15ได้29นะครับ29บวก9 38 38บวก8 4 6นะครับ46บวก6 52 5 52บวก4 56 56นะครับมาบวก อีก5 61นี่ก็จะได้เลข1ได้เลข1เป็นเลขเด่นในสูตรที่1นะครับนี่นะครับที่ผมเขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เลข1สูตรที่2เนี่ยคำนวณได้เลข0นะครับ เลข0ก็เอาหลัก10บนบวกกัน2ครั้ง4บวก4ได้8นะครับบวก10หน้าครั้งที่2 5บวก5ได้10หน่วยหน้าครั้งที่2บวกกัน4ครั้ง4 9 3 6บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง9 9 18บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 8 8 16และบวก2คงที่นะครับ8บวก10ได้18นะครับ18นี่บวก6ได้24 24เป็น54 54มาบวก54 54บวก8นะครับ62 62 72 72บวก6 78 78 88 88 89 60นะครับได้60เอา88ได้90นะครับ ได้90นะครับโทษทีนะครับ จะบวกผิดนะ88ได้90นะครับ3 4 5 6นับอีกทีนะ10 18 18 18บวก18 36 36 16 7 72 7 8 9 90ถูกต้องแล้วนะครับได้เลข0สูตรที่2ก็ได้เลข0นะครับที่เขียนเอาไว้นะครับมาดูสูตรที่3นะครับคำนวณได้เลข8นะครับ เลข8ก็10บนเลข4หน่วยบน3ครั้ง3 3 9 10ล่างเลข6หน่วยล่างบวกกัน2ครั้ง1 1 2นะครับ10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข6 10ท้ายครั้งที่2เลข5หน่วยท้ายครั้งที่2เลข4และบวก8คงที่นะครับ4บวก9เนี่ยได้13 13บวก6 19 19 20 21 21บวก4 25 25บวก6 31 31นะครับ บวก31บวก5ก็36 36บวก4 40 40บวก8 48นะครับ ได้เลข8นะครับในสูตรที่1สูตรที่3นะครับโทษทีสูตรที่3นี่ได้เลข8นะครับมาดูสูตรที่4นะครับคำนวณได้เลข2นะครับ สูตรที่4 10บนบวกกัน2ครั้งก็4บวก4ได้8 10ล่างเลข6 10หน้าครั้งที่1 3ครั้งนะครับ2บวกกัน3ครั้งได้6หน่วยหน้าครั้งที่1เลข6 10หน้าครั้งที่2เลข5ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งก็ได้0นะครับบวก10ท้ายครั้งที่1เลข9หน่วยท้ายครั้งที่1เลข8บวก4คงที่นะครับ8บวก6ได้14 14บวก6 20 20บวก6เป็น26 26บวก5 31 31บวก9 40 40บวก8 48 48นะครับ มาบวกอีก4 52ได้เลข2สูตรที่4นะครับก็คำนวณได้เลข2นะครับสูตรสุดท้ายในสูตรที่5คำนวณได้เลข9นะครับคำนวณได้เลข9นะครับวิธีการคำนวณก็10บน เลข4หน่วยบนเลข3แล้วก็ ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง6 6 12 10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4ร้อยหน้าครั้งที่2เลข5 10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง5บวก5ได้10แล้วก็ ร้อยท้ายครั้งที่1เลข0แล้วก็10ท้ายหน่วยท้ายครั้งที่1เลข8ร้อยท้ายครั้งที่2เลข6นะครับแล้วบวก7คงที่ บวก7คงที่นะครับ4บวก3ได้7 7บวก12ได้19 19บวก4 23 23บวก5ได้28 28เป็น38 38บวก8ได้46 46บวก6 52 52บวก7 59นะครับ นี่นะครับตัวสุดท้ายในสูตรที่5มันจะคำนวณได้เลข9นะครับ นี่คำนวณได้เลข9ดังนั้นในงวดนี้ ก็จะมีทั้งหมด5สูตรนะครับวิ่งบนตัวเดียวคือ1 0 8 2 9 1 0 8 2 9ท่านผู้ชมก็ลองเอา5ตัวนี้ ไปจับดูนะครับอาจจะจับยังไงก็ได้นะครับให้มันได้3ตัวนะครับ ก็จะมี1 108อันนี้ผมจะลองจับดูนะ1 0 2 1 1 0 9นะครับ อันนี้ต้องไปกลับเอาเองนะครับ0 8 2 0 8 9นะครับ8 8 2 9แล้วก็1 2 3 4 5 6ยังไม่นับเลขเบิ้ลนะครับ ยังไม่นับเบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายนะครับ1 2 9 1 8 2เนาะยังเหลือ1 1 8 2 1 1 8 9แล้วก็จะ1 1 2 9มีหรือยัง1 2 9 0 2 9เดี๋ยวผมดู0 2 9 0 0 2 9 0 8 9ไปแล้ว8 2 9ไปแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือ ท่านผู้ชมก็ไปกลับตัวเองนะครับเพราะว่าที่ผมจับให้เนี่ย ไม่ได้ว่าตัวไหนจะอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับคือจับครบทุกหลักนะครับจับครบทุกตัวนะครับ829มีแล้ว291 192สลับไปแล้ว108 082 089ครบนะครับ อันนี้ไม่ได้รวมเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับเบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายหรือ อันนี้จับเฉพาะตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะครับว่าชอบชุดไหนนะครับ เดี๋ยววันที่16ค่อยมาลุ้นกันนะครับว่า ในนี้เนี่ยมันจะมีครบทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัวนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละว่ามันจะออกตัวไหนนะครับตัวเลขที่ผมเลือกมาก็เป็นตัวเลขที่ผมชอบนะครับ อาจจะตรงใจท่านผู้ชมหรืออาจจะไม่ตรงใจก็แล้วแต่ใครนำไปใช้งานนะครับ10829ผมว่ามันน่าจะมีนะในงวดนี้นะครับ ก็แล้วแต่ละคนนะสูตรอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับสูตรวิ่งบนตัวเดียวทั้ง5สูตรนะครับส่วนสูตรวิ่งล่างนะครับ ผมอาจจะยังมีให้เป็นสูตรระยะยาวแล้วจะมี10หน่วยบนระยะยาวอีกนะครับที่เป็น2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ